สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคำทำนายของชาวราศี ราศีพฤษภนะคะ ราศีพฤษภก็วันนี้เราจะมาทำราศีพฤษภกับราศีเมถุนนะคะ ก็จะใช้เป็นไพ่ทาโร่ วันนี้เราจะใช้ไพ่ทาโร่ชุดเพแกนทาโร่ดูนะคะ ซึ่งเป็นไพ่ทาโร่แม่มดค่ะ เป็นไพ่ทาโร่ที่เอ่อได้แรงบันดาลใจมาจากแบบพวกแฮร์รี่พอตเตอร์ พวกแบบเป็นพวกแบบเพแกนเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นชนกลุ่มแรก เป็นชนกลุ่มแรกที่นับถือศาสนาลัทธิพ่อมดแม่มด เพราะว่าก่อนที่เอ่อศาสนาคริสต์จะเข้าไปที่ยุโรป อังกฤษฝรั่งเศส เยอรมันเนี่ย ก็คือคนในแถบนั้นน่ะเมื่อก่อนจะนับถือพ่อมดแม่มดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับพ่อมดแม่มด มันก็จะมีสัญลักษณ์ดาวห้าแฉก ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพวกพ่อมดแม่มดนะคะ ก็จะใช้ดูคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่เออสิบ สิบหก คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาจนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายนของทุกปีค่ะ ตั้งแต่ สิบหก สิบหก พฤษภาจนถึง สิบห้า มิถุนายนของทุกปีค่ะ ของทุกนักกษัตริย์ค่ะ ตั้งแต่ สิบหก สิบหก ถึง สิบห้า นะคะ สิบหก พฤษภาถึง สิบห้าก็จะมาดูกันนะคะ ใบที่หนึ่งนะ ได้ไพ่ The World Hangman เจ้าหญิงถ้วย ช้อปปิ้ง ห้าเหรียญ เจ้าชายถือดาบ กักตัวอยู่กับบ้านนะคะ แล้วก็มีแมวด้วย หกไม้ หนึ่งถ้วย Emperor พ่อมดแม่มด การย้ายที่อยู่การเดินทาง เดวิล หนึ่งเหรียญ จะได้เงินจากคนต่างชาติต่างภาษา มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหนี้สิน เป็นช่วงที่ว่าท่านน่ะ ก็จะเก็บตัวอยู่กับบ้านน่ะ ไม่ได้ไปไหนอ่ะ อืม มองดูแล้วก็เป็นจังหวะที่ชะตาชีวิตของท่านนะนะ มันก็จะเป็นในลักษณะที่ว่า เป็นช่วงที่ชะลอตัว หยุดนิ่งอยู่กับที่ เป็นช่วงชะลอตัว เป็นช่วงที่หยุดนิ่ง เป็นช่วงที่ เอ่อ ขยับไปไหนไม่ได้อะ มันเหมือนมันเป็นช่วงกักตัว แต่ในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย ท่านจะรู้สึกได้ถึงบางอย่างในใจนะ มันจะมีบางอย่างอะที่ท่านรู้สึกได้ในใจของท่านนะว่า อนาคตน่ะ มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง กำลังท่านรู้สึกได้จากภายในจิตใจ จากภายในจิตใต้สำนึกของท่านว่า กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตเกิดขึ้น และเป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ในเดือนมิถุนายนเนี่ยก็แปลกนะ เหมือนท่านมีเกณฑ์จะได้พวกถ้วยรางวัลน่ะ เออ มีเกณฑ์ได้ถ้วยรางวัล การเงินเนี่ย เฮ้ย มันดีขึ้นนะ ไม่ใช่ไม่ดี การเงินมันดีขึ้น แต่ถามว่าสิ่งที่ท่านเครียดเนี่ย เครียดเรื่องอะไร ท่านเครียดเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินเดิมๆ แล้วก็เป็นจังหวะที่ในเดือนมิถุนายนเนี่ย เป็นจังหวะที่ว่าท่านน่ะ จะถูกศัตรูเก่าตามมาล้างแค้น จะมีศัตรูเก่าตามมาเล่นงาน จะมีศัตรูเก่าตามมาล้างแค้น อะไรประมาณนี้อะค่ะ มีคนจ้องจับผิด มีคนจ้องหาเรื่องนะ คุณควรจะรอบคอบและก็ควรจะระมัดระวังในเรื่องการใช้เงิน ในด้านสุขภาพเนี่ยท่านน่ะไม่ต้องเครียดเลยค่ะ เพราะว่า หากท่านน่ะ หากตัวท่านนะคะ เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่นะ หากตัวท่านน่ะ เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่เนี่ย ท่านน่ะจะหายป่วย ในเดือนมิถุนายนเนี้ยจะเป็นเดือนที่ว่าสุขภาพร่างกายเนี่ยจะดี จะหายป่วย จะฟื้นไข้นะคะ จะมีความสำเร็จดีๆรออยู่ มันจะมีความสำเร็จ มันจะมีความสำเร็จดีๆหลายๆอย่างที่ รออยู่ แม้มันจะเป็นเรื่องที่ เอ่อ ท่านน่ะ เหมือนกับว่าความหวังของมันน่ะริบหรี่ คุณน่ะรู้สึกแบบ มัน มันจะเป็นอารมณ์แบบประมาณว่าคุณมีความรู้สึกว่า เอ่อ ช่วง คุณจะมีความรู้สึกนะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เหมือนโลกอะ โลกทั้งใบอะมันเป็นของคุณ เหมือนช่วงที่ผ่านมาเนี่ย มันจะเป็นช่วงที่ว่ามันจะมีอะไรดีๆเข้ามาก็เยอะ แต่ทำไมตอนนี้มันถึงแย่ คือเมื่อปีที่แล้วเนี่ย คุณรู้สึกว่าเออชีวิตของคุณโอเคนะ มันมีอะไรดีๆเข้ามาเยอะ คนที่อยากได้ลูกก็ได้ลูกชาย คนที่แบบเอออยากจะตั้งครรภ์ก็ตั้งครรภ์ แต่ทีเนี้ยทำไมช่วงเนี้ยมันจะเป็นช่วงที่มันมีอะไรหนักๆเข้ามาเยอะ ราศีพฤษภเนี่ยนะ มันจะไปมีปัญหาเกี่ยวกับ เอ่อ การลุ่มหลงเพศตรงข้ามอย่างมัวเมา แล้วก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคดีความ ราศีพฤษภกับลัคนาพฤษภเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องคดีความเข้ามา แล้วก็เป็นช่วงที่จะลุ่มหลงในกิเลสตัณหาราคะแบบมัวเมาอ่ะ อืมสถานการณ์เนี่ยจะดีขึ้นในภายหลัง ในเดือนมิถุนายนเนี่ยท่านไม่ควรเล่นการพนันนะ ท่าน เอ่อ ชาวราศีพฤษภเนี่ย กับลัคนาพฤษภเนี่ยในเดือนมิถุนายนเนี่ย ท่านที่ทำธุรกิจพวกขายอาหารน่ะ ขายอาหารขายเครื่องดื่ม ขายโดยเฉพาะขายเครื่องดื่มนะ เนี่ยใบนี้จะขายเครื่องดื่ม พวกที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกขายอาหารขายเครื่องดื่มอ่ะ ขายดีมาก คนที่ทำอะไรผิดน่ะจะโดนตำรวจจับได้นะ คือจะเกี่ยวกับคดีความพวกคุกตารางอะไรแบบนี้ได้ จะมีปัญหาเรื่องคดีความ ในด้านความรักเนี่ยท่านน่ะเป็นคนมีเสน่ห์นะ ก็มีคนมาให้ความสนใจ มี มีคนน่ะมารักมาชอบท่านเนี่ยมี ไพ่ชุดนี้มันจะขึ้นเกี่ยวกับงานทางด้านพวกขายอาหาร เด็กเสิร์ฟ เด็กเสิร์ฟ ขายเครื่องดื่ม ขายเหล้า ขายเบียร์ ขายกาแฟ ขายชานมไข่มุก แล้วก็ ท่านก็ยังมีเงินใช้ มีเงินไป กักตุนอาหารไปช้อปปิ้งห้าง ก็เป็นช่วงที่ว่าท่านเนี่ยจะกักตุนอาหารน่ะ ช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยเหมือน เหมือนคุณกับญาติอะ เหมือนคุณกับญาติเนี่ยจะแบบไปกักตุนพวกอาหารน่ะ จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หญิงที่อายุน้อยกว่า จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หญิงที่อายุน้อยกว่า ในเดือนมิถุนายนมีเกณฑ์ เดินทางไกล มีการเดินทางไกลเกิดขึ้น เป็นช่วงที่ท่านเนี่ยจะหวังพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากเป็นพิเศษ ท่านจะมืด มันเป็นช่วงที่ว่าท่านน่ะจะรู้สึกมืดแปดด้าน และท่านน่ะจะหวังพึ่งกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาก มีคนอายุน้อยกว่าคอยจับตามอง หรือถูกนินทาว่าร้าย มีคนจ้องจับผิด มีคนจ้องจับผิด มีคนนินทาว่าร้ายนะคะ เหมือนท่านน่ะจะมีปัญหาเรื่องการเงินนะ จะต้องไปเบิกเงิน จะต้องไปเบิกเงินเก่ามากิน หลายท่านเนี่ยจะไปหาพวกไอเนี่ย ร่างทรงหมอผี พวกร่างทรง พวกหมอผีอ่ะ บางคนจะได้รางวัลนะ บางคนอาจจะได้โล่ บางคนจะได้โล่จากยูทูบเบอร์ค่ะ จะมีหลายคนเลยนะคะ ที่เกิดในราศีพฤษภเนี่ย ราศีพฤษภจะได้โล่ จะได้โล่จากยูทูบเบอร์ค่ะ ปัญหาทุกอย่างจะจบลงด้วยดีแน่นอนค่ะ ก็เป็นช่วงที่ว่าท่านน่ะ เอ่อ เนี่ย มีเกณฑ์การตั้งครรภ์ด้วยนะ มันก็มีเรื่องของการตั้งครรภ์เข้ามา แล้วก็เป็นช่วงที่กักตัวอยู่กับบ้าน แล้วก็ในเดือนมิถุนายนเนี่ย ท่านจะได้ไปฉีดวัคซีนนะ จะได้ไปเข้าแถว ไพ่ใบนี้หมายถึงจะได้เจอหมอที่มีชื่อเสียงค่ะ ก็คือว่าช่วงเดือนมิถุนายนน่ะ ท่านจะได้เจอหมอที่มีชื่อเสียง หรืออีกแง่หนึ่งก็คือเป็นการแบบไปเข้าคิว เอ่อ เป็นการไปเข้าคิวอ่ะ เพื่อฉีดวัคซีนอ่ะ ในเดือนมิถุนายนท่านจะได้ไปเข้าคิว ไปต่อคิวขอฉีดวัคซีนนะคะ คนที่ทะเลาะกับแฟนน่ะ จะได้คืนดีกันนะ จะได้คืนดีกัน คุณจะมีปัญหาเรื่องเงินหลายครั้งในเดือน ในเดือนมิถุนายนเนี่ยคือคุณน่ะจะมีปัญหาเรื่องเงินอยู่หลายครั้ง แต่สุขภาพคุณน่ะจะดีขึ้น ดีขึ้นจนถึงขนาดมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ เรื่องอาหารการกินก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรก็คือว่า เออ มีเงินพอจะมีเงิน พอจะมีเงินซื้อข้าวมากิน มีเงินซื้อของกินน่ะ แต่ว่า มีเงินพอจะมีเงินกิน มีเงินกินแต่ไม่มีเงินเหลือเก็บ เป็นอย่างนั้นนะคะ ก็คือมีเงินกินอะแต่มันไม่มีเงินเหลือเก็บอะเออ นี้เรามาดูไพ่ชุดนี้นะคะ คือท่านเป็นคนที่มีความคิดไม่เหมือนใครอ่ะ ก็เป็นคนที่มีความคิด ท่านเป็นคนที่มีความคิดไม่เหมือนใครนะ เป็นคนมีความคิดไม่เหมือนใคร แหวกแนวอะไรประมาณเนี้ย ก็จะมีความสุขนะคะ เหมือนก็ เหมือนท่านอ่ะ จะมีความสุขเป็นเดือนที่ท่านจะมีความสุขมากขึ้น หลังจากฉีดวัคซีนแล้วเนี่ย ตัวท่านน่ะ ก็จะพาลูก พาเมียไปเที่ยวไปเดินห้างไปอะไรอย่างเงี้ย สถานการณ์จะดีขึ้น Open your heart คุณจะมีใจกว้างนะ คุณจะมีแบบประมาณว่ามีใจที่แบบอยากจะช่วยเหลือสังคมอ่ะ คือคุณจะมีความคิด ตัวคุณน่ะจะมีความคิดแบบประมาณว่า เฮ้ยแบบอยากช่วยเหลือสังคม อยากแบบ เออเนี่ยเราจะทำยังไงดีเนาะ เห็นเขาแบบอดอดกันเยอะ คนตกงานเยอะ คนอดอยากอะไรเงี้ยเยอะ คุณก็มีความคิดอยากจะช่วยเหลือสังคมเหมือนกัน คุณเป็นคนตัวเล็กแต่ใจใหญ่นะ เป็นคนไม่ค่อยกลัวใคร เป็นคนไม่ค่อยกลัวใคร เวลาเปลี่ยนอะไรอะไรก็เปลี่ยนนะคะ season change นะคะ เมื่อฤดูกาลเปลี่ยนชะตาชีวิตของคุณน่ะ มันจะมีการพลิกผัน เปลี่ยนแปลงไปในจุดที่มันดีขึ้น แล้วก็ได้ไพ่คลิปด้านก็คือว่าในเดือนมิถุนายนเนี่ย คุณน่ะจะมีความสุขมากขึ้น ถ้าได้ร้องเพลงได้เต้นรำได้ไปเที่ยวทะเล ได้ร้องเพลงได้เต้นรำได้ไปเที่ยวทะเล คุณก็จะรู้สึกสบายใจขึ้นน่ะ ถ้าคุณได้แบบเดินทางท่องเที่ยว เพราะว่าเออสภาวะตอนนี้มันอาจจะเป็นอะไรที่แบบว่า เหมือนคุณจะรู้สึกหนักใจอ่ะ เหมือนกับว่ามันมีเรื่องให้ มันก็มี เดี๋ยวจะลองใช้ชุดนี้นะคะ Magical Message from Fairy Tale Oracle Card Winter ฤดูหนาว Be yourself. Admit your true feeling to yourself. ไพ่บอกว่าในฤดูหนาว เมื่อฤดูหนาวที่ผ่านมาเนี่ยนะ เมื่อฤดูหนาวที่ผ่านมาเนี้ย คือตัวคุณน่ะได้คำตอบของหัวใจแล้ว คุณได้คำตอบของหัวใจแล้วว่า ฉันเกิดมาเพื่ออะไร ฉันต้องการอะไรในชีวิต ไพ่ใบนี้หมายถึงความทะเยอทะยานและการมุ่งไปข้างหน้าเพื่อบรรลุเป้าหมาย คุณมีความตั้งมั่น คุณ คุณมีความทะเยอทะยาน มีความตั้งมั่นและต้องการที่จะประสบความสำเร็จ และไพ่ใบนี้ให้คุณน่ะซื่อสัตย์กับคำความรู้สึกของตัวเอง ก็คือว่าคนเราอ่ะควรจะซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง หรือบางครั้งเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ความถูกต้อง ความถูกต้องกับความซื่อสัตย์เนี่ยในใจเนี่ยบางทีมันสวนทางกันน่ะ ก็คือว่าสังคมไทยมันจะเป็นประมาณว่าบางทีอ่ะผู้ชายอ่ะไม่ได้รักเมียตัวเองแล้วอ่ะ แล้วก็ไม่ได้สนใจเลยอ่ะ แต่ก็ไม่ยอมหย่าหรือยอมปล่อยเขาไปก็ปล่อยเขาทิ้งแหมะอยู่กับบ้านอย่างนั้นแหละ แทนที่ว่า แทนที่ว่าจะปล่อยให้ผู้หญิงคนเนี้ย แทนที่จะปล่อยให้ผู้หญิงคนเนี้ยเขาไป เขาไป ไปมีความสุขหรือไปเริ่มต้นกับคนใหม่ที่มันดีกว่า บางทีคนเราอ่ะควรจะซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองอ่ะ บางครั้งอ่ะมันอาจจะเป็นเรื่องที่ผิดศีลธรรมก็ได้ แต่เราก็ต้องซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง เพราะว่าถ้าคนเราอ่ะไม่ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง ปัญหามันจะตามมาอีกเยอะ บางคนน่ะรู้ตัวเองดีเลย ใจรู้ตัวเองดีเลยว่าเป็นเกย์ เป็นเกย์ เป็นเกย์ที่เอาได้ทั้งผู้ชาย เป็นเกย์ที่เอาได้ทั้งผู้หญิง แต่ว่าพยายาม เอ่อ ซ่อนความรู้สึกของตัวเองไง โดยไม่เปิด ไม่เปิดเผยความจริง อย่างดารานักแสดงดังๆอ่ะในเมืองนอกเงี้ย เขาก็ปิดบังเรื่องนี้ไง แต่จริงๆตัวเขาอ่ะเป็นเกย์ เป็นเกย์ แต่ก็พยายามปิดบังตรงนี้ไม่บอกใคร อย่างพระเอก Prison Break เนี่ย ไมเคิลเวล ไมเคิลวินเวิร์ด ไมเคิลเวนเวิร์ดอะ ที่ว่าเป็นคนอังกฤษที่มาดังในอเมริกาเนี่ย ก็หลอกตัวเองว่าเป็นผู้ชาย แล้วก็พอเริ่มจะมีอายุมากขึ้นน่ะ พอเริ่มอายุมากขึ้น ขึ้นเลขสี่อ่ะ คนก็สังเกตว่าทำไมไม่แต่งงาน แล้วเขาก็ออกมายอมรับกับสื่อมวลชนว่าเขาเป็นเกย์ควีน เกย์ควีนก็คือเป็นผู้ชายแท้ๆเนี่ยแหละ แต่เป็นฝ่ายลับ เป็นเกย์ควีน แล้วก็แฟนของเขาก็เป็นนักแสดงเหมือนกันที่หน้าตาหล่อกว่า หล่อกว่าตัวเขาอีก ซึ่งคนเราอะถ้ามันคนเราถ้ามันซื่อสัตย์กับกับความรู้สึกของตัวเองอะปัญหามันก็จะไม่เกิดดีกว่ารู้ตัวว่าตัวเอง รู้ว่าตัวเองเป็นเกย์แต่ไปหลอกผู้หญิง รู้ว่าตัวเองเป็นเกย์อะแต่ไปหลอกผู้หญิงอะไปหลอกผู้หญิงอะแล้วก็พอผู้หญิงเขาก็ไม่รู้ว่าผู้ชายเป็นเกย์เพราะผู้ชายมาหลอก ผู้ชายมาหลอกว่าตัวเองอะเป็นเกย์เอ้ยไม่ใช่ผู้ชายที่เป็นเกย์มาหลอกว่าตัวเองอะเป็นผู้ชายแท้ ผู้หญิงก็ไม่รู้ว่าผู้ชายเป็นเกย์ก็แต่งงานด้วยมีลูกกันหนึ่งคน แล้วก็มารู้ทีหลังว่าผู้ชายอะไม่แมนไม่ไม่ผู้ชายไม่ใช่แมนร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะแต่เป็นเกย์ก็มีบางทีคนเราอะควรซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง บางครั้งมันอาจจะเป็นการทำร้ายจิตใจฝ่ายตรงข้าม แต่ว่าถ้าคุณไม่อยากทำร้ายจิตใจหากหากตัวคุณนะ ไม่อยากทำร้ายจิตใจฝ่ายตรงข้ามเนี่ยบางครั้งเนี่ยการพูดความจริงหรือการซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองมันก็ดีกว่า หรือบางคนเนี่ยไม่ได้รักผู้หญิงคนนี้เลย แต่รู้สึกสงสารก็เลยคบเป็นแฟน มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง คนเราบางครั้งอะความรักมันเป็นสิ่งที่ไม่มีเหตุผลบางครั้งอะความรักมันก็เป็นสิ่งที่เอ่อหาคำอธิบายไม่ได้ว่าทำไมถึงรัก คือคนบางคนเนี่ยก็ไม่ใช่คนดี ไม่ใช่คนดี นิสัยก็ไม่ดี ไม่ใช่คนดีแล้วก็นิสัยไม่ดี แต่ก็มีผู้หญิงมารักอะ แต่บางคนเนี่ยทำดีแทบตายอะแต่ว่าไม่สมหวังก็คือว่าทำดีทำดี ทุ่มเท ทั้งทุ่มเท ทุ่มเงิน ทุ่มเท ให้หมดทุกอย่าง แต่ผู้ชายเขาก็ไม่รักเว้ย มันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็นี่คือคำแนะนำจากไพ่ค่ะ มันเป็นคำแนะนำจากไพ่นั่นเอง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะคะ ท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวก็ให้แอดไลน์มาค่ะ